สวัสดีครับ ในหัวข้อ ในคลิปนี้นะครับจะเกี่ยวกับตารางนัดหมายสำหรับผู้สอนและผู้เรียนนะครับ โดยที่เราจะเข้าในส่วนของ Instructor นะครับ แล้วก็ตารางนัดหมายนะครับ วิธีการสร้างจำเป็นต้องสร้างคิวของผู้สอนก่อนนะครับ ไปที่สร้างนัดหมายปุ่มข้างบนสีส้มนะครับ เลือกในหัวข้อตารางคิวผู้สอนนะครับ จากนั้นก็เลือกรายชื่อผู้สอนนะครับ และกำหนดระยะเวลา อย่างเช่นเราต้องการสร้างคิวนะครับ ถึงสิ้นปีนะครับ สร้างครั้งเดียวเลยนะครับ ปีหนึ่งครั้งเดียวนะครับ เรามีการสร้างสล็อตเวลาเกิดขึ้นก็คือช่วงเวลา เก้านาฬิกานะครับ เราจำเป็นต้องสร้างสล็อตแบบนี้คือช่วง เก้า อย่างเช่น เก้านาฬิกา สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาแบบนี้เพื่อให้นักเรียนสามารถจองคิวในการเรียนได้นะครับ เพียงแต่ว่าในเรื่องของวันนะครับ เราสามารถสร้างเป็นซีรีส์จนถึงสิ้นปีได้นะครับ ยกตัวอย่างในกรณีนี้นะครับ ก็คือว่าผู้สอนนะครับมีเวลาสอน เก้านาฬิกาสล็อตสอนตอน เก้านาฬิกาครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ จนถึงสิ้นปีนะครับ นี่คือคิวของผู้สอนนะครับ กดบันทึกครับ ระบบจะทำการสร้างเจน นะครับ วันที่อัตโนมัติให้นะครับ จนถึงสิ้นปีครับ สิ้นปีในที่นี้ก็คือเห็นไหมครับ ในนี้ไม่ใช่ สามสิบเอ็ด ธันวา เนื่องจากวันวัน สามสิบเอ็ด ธันวาเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งไม่ได้สอนนะครับ จึงจบแค่ สามสิบ นะครับ แบบนี้ อันนี้คือคิวผู้สอนนะครับ เมื่อเราสร้างสล็อตตอน เก้านาฬิกาแล้ว เราก็ทำการสร้างสล็อตที่สองนะครับ อาจจะเป็นตอน สิบนาฬิกานะครับ ก็เลือกเหมือนเดิมคือเลือกสิ้นปี จากนั้นเลือกเวลาที่สล็อตที่ สิบนาฬิกานะครับ เลือกจันทร์ถึงเสาร์เช่นกันนะครับ แบบนี้ จากนั้นกดบันทึกครับ เราจะเห็นว่าเกิดคิวสล็อตตอนนี้มีสองสล็อตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำ วัน สิบเอ็ดนาฬิกา เที่ยงหรืออะไรแล้วแต่จนถึงสิ้นสุดได้นะครับ สร้างสล็อตไว้ก่อน ซึ่งอันนี้ดูอาจจะดูเหมือนเสียเวลาแต่ทำครั้งเดียวในหนึ่งปีเท่านั้นเองสำหรับผู้สอนท่านนั้นๆนะครับ กรณีที่ผู้สอนไม่สะดวกวันใดวันหนึ่งหรือนะครับ เราก็ต้องเช็คก่อนว่าวันนั้นมีการจองหรือยัง ถ้าจองแล้วเราทำการแจ้งนักเรียนไปก่อนนะครับ แต่แต่ถ้าคิวนี้ยังว่างอยู่นะครับ เราก็แค่ไปติ๊กวันนั้น ยกตัวอย่างเช่นผู้สอนไม่สะดวกวันที่ สิบสี่ ตอน เก้านาฬิกานะครับ สิบสี่ ตอน เก้านาฬิกาไม่สะดวกนะครับ อาจจะลาแล้วแต่ หรือจะลาทั้งวันก็ได้ก็ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นกรณีเช่นไม่สะดวกตอน เก้านาฬิกาให้เราติ๊กแล้วทำการลบครับ ลบออกไปเลยครับผม เพราะฉะนั้นตอนวันที่ สิบสี่ ตอน เก้านาฬิกาก็จะไม่มีสล็อตเกิดขึ้นนะครับ สำหรับผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนเองเนี่ยก็สามารถจองคิวได้สองแบบ คือจองโดยตรงนะครับ โดยการที่เลือกวัน ในการเรียน เช่น ต้องการเรียนวันที่ สิบห้า ตอน เก้านาฬิกานะครับ เลือกกดจองนะครับ จากนั้นก็กดรายชื่อผู้เรียนนะครับ โอเค อย่างเช่นต้องการจองนะครับ กดบันทึก ครับ วันที่ สิบห้า ตอน เก้านาฬิกาก็จะหายไปในส่วนของสถานะยังว่างครับ จะไปอยู่ในสถานะจองแล้ว ก็คือมีการจองแล้วตอนที่ สิบห้านาฬิกาสามารถดูข้อมูลของผู้เรียนได้นะครับ ว่าผู้ว่าท่านใดเป็นคนคนจองนะครับ สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งตรงนี้จะปรากฏในหน้าของผู้สอนเองเช่นกันนะครับ ทีนี้ในกรณีที่มีการจองหลายๆวันนะครับเราต้องการความสะดวกมากขึ้นนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องกดคลิกจอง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 หลายๆอันนะครับเราก็ทำการจองแบบซีรีส์นะครับก็คือทำซ้ำได้คือนักเรียนจองคิวนะครับเลือกรายชื่อนักเรียนที่จองอย่างเช่นกรณีกรณีนี้ผมเลือกเป็นท่านนี้นะครับมีสิบสองชั่วโมงนะครับเลือกวันสิ้นสุดโอเคเราไปยาวๆถึงสิ้นปีก็ได้ครับผมอันนี้ไม่สำคัญครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเลือกเวลาตอนที่เก้านาฬิกานะครับเก้านาฬิกาจากนั้นเราเลือกวันที่เราจะเรียนก็คือวันจันทร์วันพุธนะครับจันทร์กับพุธแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนคนนี้ต้องการเรียนวันจันทร์วันพุธตอนเก้านาฬิกานะครับแต่ทางนี้นักเรียนท่านนี้เนี่ยครับมีชั่วโมงคงเหลือสิบสองชั่วโมงนะครับถ้าเราใส่สิบสองก็คือจำนวนสิบสองชั่วโมงชั่วโมงละครั้งละหนึ่งชั่วโมงก็คือสิบสองนะครับแต่ถ้าเรียนครั้งละสองชั่วโมงเราก็คือใส่หกนะครับแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่สิบสองปุ๊บระบบจะสร้างทั้งหมดสิบสองวันเท่านั้นนะครับต่อให้ตัวนี้เป็นสิ้นปีถึงถึงสิ้นถึงสิ้นปีก็ตามนะครับจะสร้างแค่ทั้งหมดสิบสองวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ระบุตรงนี้เนี่ยระบบจะเป็นการสร้างทั้งหมดถึงสิ้นปีเลยทำให้เสียโอกาสเป็นการจองล่วงหน้าโดยเสียโอกาสสำหรับนักเรียนท่านอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระบุวันที่ชัดเจนนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเรียนครั้งละกี่ชั่วโมงนะครับแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างตรงนี้ระบุวันที่สุดน้อยกว่าสิบสองนะครับอย่างเช่นเป็นแค่หนึ่งสัปดาห์จากนี้นะครับระบบจะไม่ได้สร้างสิบสองวันระบบจะสร้างทั้งหมดสิ้นสุดวันที่กำหนดสิ้นสุดที่นี่นะครับแต่ถ้าสิ้นสุดมากกว่าสิบสองก็จะจบที่สิบสองนะครับก็จะตามนี้นะครับผมโอเคจากนั้นกดบันทึกครับเมื่อกดบันทึกแล้วเนี่ยระบบจะมีการเห็นไหมครับมีการจองคิวเข้ามาแบบนี้ทั้งหมดนะครับนะครับมีจองเข้ามาแบบนี้ สิบสอง วันนะครับคุณอภพรสิบสอง วันครบนะครับแบบนี้ถึงสิ้นปีไอ้ทันทีครับถึงวันสิบสองครั้งนะครับแต่ทีนี้จะเห็นว่าวันที่สิบห้านะครับมีการโดดข้ามนะครับเนื่องจากคิวตอนเก้านาฬิกาเนี่ยถูกจองโดยท่านอื่นวันที่สิบห้าเนี่ยก็เลยจึงทำจึงโดดข้ามไปนะครับเพื่อให้ครบสิบสองวันก็จะนับถัดไปเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องแจ้งผู้เรียนก่อนว่าตอนนี้คุณมีเรียนวันนี้วันนี้แต่เนื่องจากวันที่สิบห้าเนี่ยเก้าโมงมีคิวจองแล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าถ้านักเรียนต้องการเรียนวันที่สิบห้านะครับก็อาจจะมีการเรื่องของการเปลี่ยนเวลานะครับเฉพาะวันที่สิบห้าเป็นสิบนาฬิกานะครับดังนั้นเราจึงต้องมีการสร้างวันที่สิบห้าครับเลือกวันที่สิบห้าใหม่ครั้งหนึ่งนะครับกลับไปนะครับยังว่างวันที่สิบห้าตอนสิบนาฬิกานะครับจองโดยคุณอภพรอีกครั้งหนึ่งนะครับกดบันทึกครับแล้วถ้าเรากลับไปดูนะครับก็เกิดวันที่สิบสองตอนเก้านาฬิกาวันอื่นเป็นเก้านาฬิกาครับยกเว้นวันที่สิบห้านะครับ ก็คือตอน สิบนาฬิกาเท่านั้น เนื่องจาก เก้าโมงมีท่านอื่นจองไปแล้วเป็นแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจำเป็นต้องลบอันสุดท้ายออกไป เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากเกินจำนวนวัน ถูกไหมครับ กดติ๊กแล้วกดลบออกไปนะครับ เท่านี้ เท่านี้ก็จะครบ สิบสอง วันแล้วครับ ตามที่ทางผู้เรียนต้องการนะครับ กรณีที่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนใจก็ได้เช่นกันครับ ก็คือกดจองแล้วกดยังว่างนะครับ ระบบก็จะคืนกลับไปในส่วนของสถานะยังว่างเพื่อให้ท่านอื่นจองนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ยากนะครับ เราก็สะดวกอีกอย่างหนึ่งในการค้นหานะครับ คิวว่างของผู้สอนนะครับ เราสามารถเลือกรายชื่อผู้สอนกรณีที่มีมากกว่าหนึ่งท่านที่เราทำไว้แล้วนะครับ รวมทั้งเราสามารถกำหนดวัน อย่างเช่น ถ้าแบบนี้จะเป็นลักษณะแค่วันจันทร์วันเดียวนะครับ หรือวันใดวันหนึ่ง แต่ต้องการเลือกแบบ multi เรากดที่ multi select นะครับ แล้วก็ติ๊กเลย สมมติเราต้องการวันจันทร์และก็วันพุธแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็หมายความว่าจะแสดงเฉพาะวันจันทร์วันพุธ นี่คือคิวผู้สอนท่านนี้นะครับ ในวันจันทร์วันพุธ แล้วเราสามารถจะมีการคุยกับนักเรียนก่อนว่า โอเค คิวผู้สอนท่านนี้มีว่างวันนี้วันนี้นะ อาจจะมีการตกลงก่อน นี่คือการเช็คก่อนสร้างนะครับ สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือรูปแบบการใช้ในส่วนของตารางนัดหมายนะครับ เท่านี้นะครับ จบจบแล้วครับ ขอบคุณครับผม